สวัสดีครับวันนี้พบกับเซอร์บอสช่องหมั่งสีโสเหมือนเดิมนะครับ เรามาวันนี้เราจะมาพามาพบกับขุมความแรงจากแถวสามพรานนะครับ จะเป็นร้านใครไปไม่ได้นอกจากช่างแบงค์พอทำได้ นี่ดูเลยนะครับ นี่สเต็ปรถเชงครับห้าแปดชักเดิมหลังถนนอย่างเดียวครับ มาเริ่มที่สเต็ปเครื่องเลยนะครับ คันนี้ทำห้าแปดมาจากช่างแบงค์เต็มระบบครับ คือรถเชงครับ เสื้อฝาเชงมาเลยครับ ได้มาหลายแสนแล้วผมไม่ได้คุยหรอกครับ นี่ก็เป็นโช้คโชว่าโชว่าแท้นะครับ ไม่ได้แกนดำสปริงดำครับ ถ้าไม่ล้างก็แกนดำนิดหน่อย แล้วขอบล้อเป็น ดี เอ ดี ปีเก่าครับ นี่ซี่ลวดนะนะนาคมเฟี้ยว กองดูดสดครับ เพื่อความเข้าเร็วแล้วก็ความแรง ชุดสีเทา จี เค ทำมาใหม่ครับ เข้ากับคอนโซลแดงอย่างดีครับ สุดยอด มาช่วงท่อครับ ท่อเป็นของนักกูครับ ใช้ในสนามแข่งเท่านั้น นี่ Made in Thailand นะครับ เฟี้ยวคันนี้เฟี้ยวจริงครับ หม้อน้ำมีเนียมด้วย เพื่อระบายความร้อน มาดูที่ช่วงบนกันนะครับ ช่วงช่วงบน นี่ครับ ปั๊มอาจจะคล้ายๆแบมโบ้แต่นี่แบมเบ้ครับ รูปทรงคล้ายๆกัน จับคู่กับกระปุกใสครับ ฝาแอนแท้ หล่อๆอีกแบบครับ นี่ เสริมความเฉียบคมด้วยคิ้วคาร์บอน นี่ครับเป็นไง สุดยอดครับคันนี้ เจอที่ไหนก็เบิ้ลทักทายได้ครับ ของจริงแน่นอนฝากไว้นี้ นี่ครับแล้วก็ แบมโบ นี่ครับสี่ pot ซิ่งครับ นี่เป็นไง ซิ่งไม่ซิ่งก็วิ่งกว่ารถมึงแน่นอนครับคันนี้
อันนี้รถรถแข่งครับขับบังโคลนหน้า
รถแข่งครับผม ทำมาจากช่างแบงค์ครับ ช่างแบงค์บอกเจอที่ไหนปะทะได้ตลอดครับ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ กับสามร้อยเท่านั้นสามร้อยเท่านั้นครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ กดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ